จะไปตะลุยกินช็อปใช้ ห้าร้อย บาทในตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตไปกันเลย ซูชิกระทง มีกระทงด้วยอ่ะเราเจอร้านแห่ง ความหวังทะเลดองยี่สิบทุกคนสี่สิบบาทถามจริง พี่ว่าร้อยสี่สิบจะกินอะไรได้อีกอ่ะ ของแพงมากเลยร้อยแปดสิบเก้าหนูได้กินกุ้งกี่ตัวน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสี่หกเป็นคนใช้เงินได้ไม่คุ้มค่าเลย
Okay, alright.
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง Snook Channel เย้ วันนี้นะคะทุกคนนุกพาทุกคนมาบุกตลาดยอดฮิตที่เป็นกระแสในตอนนี้ นั่นก็คือตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตทุกคน ไม่ธรรมดาเพราะว่าอะไรที่นี่เขาตกแต่งปราสาทอยู่ข้างหน้าเลยทุกคนคือเดินเข้ามาเนี่ยขับรถผ่านดีกว่า เห็นปราสาทเด่นชัดมาแต่ไกลเขาว่ามีจ๊อดแฟร์แรกแล้วที่เราเคยไปกันใช่ปะจะอยู่ตรงพระรามเก้าแต่อันเนี้ยมันเป็นจ๊อดแฟร์ใหม่เขาตั้งว่าจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตอยากรู้เหมือนกันมันเป็นยังไง คือตื่นเต้นนะเท่าที่เห็นมาเมื่อกี้ขับรถผ่านมามีล็อกเยอะมากเยอะกว่าที่จ๊อดแฟร์นูนนะรู้สึกอันนี้น่าจะยี่สิบล็อกได้ คือไม่รู้จะเดินไหวหรือเปล่านะงานนี้ซึ่งภารกิจเราในวันนี้ค่ะนุกจะมีเงินทั้งหมดห้าร้อยบาทจะกินจะช็อปจะใช้ในงบห้าร้อยบาทเท่านั้นอะไรที่อยากได้แล้วมันเกินห้าร้อยนุกจะไม่ซื้อถ้าตังหมดคือหมดคือจบอดกินคืออดกินเหรอหนังคลิปมันตัดได้ไงเดี๋ยวยังไงนะคะเราเข้าไปในตลาดกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะนุกกำลังจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนด้วยเพื่อไปดูว่ามันมีอะไรข้างบนวะ คือเราขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ เขามีทางให้ขึ้นมาด้วยอะเดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่า นี่คือถ้าขึ้นมาข้างบนเห็นปราสาทไกลมากทุกคน เราเข้ามาทำไมวะเนี่ย อันนี้ก็คือ ภาพรวมตลาดทุกคนคือเยอะมากเห็นปะ เดี๋ยววันนี้นะคะนุกจะไปตะลุยกินช็อปใช้ห้าร้อยบาทในตลาดจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตไปกันเลย ร้านแรกที่เราจะไปละลายซับนะคะก็คือร้านน้ำเพราะว่านุกเหนื่อยมากเลยคือตลาดมันกว้างมากอ่ะเอออันนี้คือร้านน้ำยอดฮิตนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองกินกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง มีตังค์แค่ห้าร้อยต้องใช้จ่ายอย่างแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะเลยตอนแรกเราไปเจอร้านน้ำร้านนึงยอดฮิตมากๆนะที่เขามากินกันเว้ย แต่แบบน้ำแก้วละร้อยสามสิบอะเอิมนุกมีตังค์ห้าร้อยบาทถ้านุกซื้อน้ำร้อยสามสิบนุกคงไม่ได้กินอะไรแล้วแหละวันนี้นี่นะทุกคนข้างๆทางก็ มันจะมีของขายแบบนี้เลย จะมีข้างข้างซ้ายของกินแล้วก็ข้างขวา รู้สึกร้อนมากเลยตอนนี้อยากกลับบ้านวะ อะไรอ่ะ ทุกคนดูนะแล้วล็อกแม่งยาวมากเลยล็อกนึงอ่ะมีเป็นยี่สิบล็อกจะบ้าตายทุกคนเราเริ่มเมนูแรกที่หกสิบบาทร้านนี้เลยชาไทยมะนาวที่ชอบกินนี่ความจริงเขามีแก้วยาวๆอย่างนี้ด้วยนะเว้ยเก้าสิบเก้าบาทแต่เราเอาแก้วเล็กพอเอาจริงนะเว้ยคือร้อนมากเลยอ่ะแบบอยากกลับบ้านที่อันนี้เพิ่งร้านแรกนะเสียเงินร้านแรกเนี่ยได้แล้วทุกคนได้อยู่มีร้านให้นั่งอย่างนี้ด้วยนะคะก็สามารถนั่งได้อีกฝั่งหนึ่งก็ซื้อของกินเอ้ยร้านนี้เท่ดีต้องยืนกินอย่างเงี้ยทุกคนทุกคนร้านนี้โคตรเจ๋งอะซูชิกระทงดูเฮ้ยมีกระทงด้วยอะเอาซะหน่อยไหมอืมหมาล่าก็มาส้มตำก็มีนี่ม่วงใหญ่มากทุกคนเชื่อไหมเดินครบหมดแล้วนะในโซนของกินอะแต่ว่าสิ่งที่นุกได้มาอย่างเดียวก็คือน้ำเว้ยคือมันไม่มีของกินที่เป็นแบบอยากกินเลยอะมันก็มีขายพวกกุ้งเต้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จะเป็นโซนหลังแบบของกินอะแต่ว่าแต่ว่าโซนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นร้านนั่งหมดเลยนะไม่มีแบบเนี่ยร้านนั่งหมดเลยร้านนั่งหมดเลยเราก็เลยคิดว่าแบบห้าร้อยเราเนาะทำอะไรดีวะเดี๋ยวเราจะไปหาร้านนั่งกินละกันเพราะว่าถ้าให้ไปซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยนุกไม่เจออะไรที่นุกอยากกินเลยแต่ว่านุกอยากกินอย่างนึงก็คือกุ้งถังนะถ้าใครมาก็ถ้าใครมาแล้วแบบรู้สึกว่าแบบอยากซื้อของกินยิบย่อยอะก็คือเดินโซนหลังเลยเพราะว่าโซนหน้ามีแต่ร้านนั่งเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่านุกจะกินที่ร้านไหนทุกคนราคากุ้งกุ้งถังถูกสุดอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบเก้าบาท <laughs> นี่มีราคาสามร้อยแปดสิบเก้าบาทเราจะกินราคานี้กันโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ที่สิงสถิตนะคะก็คือร้านกุ้งถัง <laughs> จะบอกว่ามันมีของกินเยอะแหละแต่เป็นโซนข้างหลังนะของกินอะโซนข้างหน้าก็ที่นั่งล้วนๆเลยยาวๆสิบกว่าล็อกที่นั่งหมดเลยก็คือเลือกนั่งเอาคือใครจะซื้อแบบยิบย่อยเรามานั่งกินก็ได้นะคือคนที่มาที่เนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าไม่มาถ่ายรูปกับปราสาทนะก็มาเดินกินอะไรนิดหน่อยแล้วก็กลับแหละนุกว่านะเพราะว่าสำหรับนุกอะนุกเดินนานมากนะทุกคนนุกเดินให้ทุกล็อกเลยนะอาจจะมาถ่ายไม่หมดหรอกแต่เดินให้เกือบทุกล็อกของส่วนใหญ่ก็แบบบาร์บีคิวหม่าล่าขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไปลองไอติมไอติมตักอะไอติมตักอะเอออาจจะไปลองแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะลองได้ไหมนุกเหลือเมื่อกี้เหลือสี่ร้อยสี่สิบใช่ปะสามร้อยแปดสิบเก้าลบไปนุกเหลือตังค์ประมาณห้าสิบบาททุกคนสบายใจแล้วงานนี้เอาเลยพี่กุ้งถังราคาสามร้อยแปดสิบเก้าบาทสภาพมีกี่ตัวเนี่ยโอ้มีหกตัว <laughs> ชีวิตเพื่อนหนาดขนาดนี้เลยวะเนี่ยนี่ทุกคนกุ้งถังอันนี้ถังอันนี้กุ้งอันนี้กุ้งอันนี้ถังสามร้อยแปดสิบเก้าหนูได้กินกุ้งกี่ตัวน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองสี่หกเป็นคนใช้เงินได้ไม่คุ้มค่าเลยว้าว enjoy ฉันมาทำอะไรที่นี่ พี่พี่ว่าร้อยสี่สิบจะกินอะไรได้อีกอะ ของแพงมากเลยอะ
ด้านหลังพี่ออกไปด้าน
สภาพร้อยสี่สิบนี่ก็มีเค้ก กางเกง คนขนาดร้านเสื้อผ้านะเรายังซื้อไม่ได้เลย นี่ทุกคนมีร้านกระเป๋าแล้วนะตังค์เราไม่พอวะ <laughs> เออทุกคนไม่ได้แกล้งนะแต่ของส่วนใหญ่อะเขา limit ขึ้นที่ร้อยห้าสิบวะ <laughs> มีร้อยสี่สิบซื้ออะไรไม่ได้เลย ข้าวเหนียวมะม่วงหกสิบบาท เงิน หมดหมดตูดแล้ว เราเจอร้านแห่ง ความหวังทะเลดองยี่สิบทุกคน ทุกคนเนี่ยนะสี่สิบบาทถามจริง เราจบแล้วค่ะวันนี้เพราะว่า หากุ้งเต้นไม่เจอหนูหากุ้งเต้นไม่เจอว่าทุกคน แล้วเราก็คือเหลือเงินอยู่แค่ เราเหลือเงินสี่สิบบาทนะเว้ยมาจ๊อดแฟร์ที่เนี่ยเออเพราะว่าหาของกินไม่เจอเลยมันคือถ้าเจอเราควรซื้อเลยเว้ยเพราะว่าถ้ากลับมาซื้อมันไม่มีแล้ว ขนาดน้ำแตงโมใช่ปะเนี่ยอยู่หน้าร้านน้ำแตงโมนะอยากกินนะกินไม่ได้นะหกสิบห้าบาท <laughs> หนูก็เลยคิดว่าหนูหนูหมดแหละหนูหมดความพยายามในการทำแล้วงบห้าร้อยพอแล้วแต่หนูก็ต้องไปถ่ายแล้วด้วยก็ใครอยากมาก็มาได้นะคะสามารถลง บี ที เอส มาได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้อง บี ที เอส อะไรอ่ะพี่ พหลโยธินปะ เออพหลพหลยี่สิบสี่ ก็สามารถนั่ง บี ที เอส ได้หรือใครเอารถมาก็สามารถมีมาจอดได้นะเป็นลานจอดรถเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะทุกคนที่นี่ก็ใครสนใจก็มาได้เลยเว้ยแต่วันเนี้ยดูไม่ไหวแล้วขอตัวลาค่ะ เหนื่อยมากเดินที่เนี่ยเหมือนมาออกกำลังกายและแถมนุกไม่ได้อะไรเลยนะนอกจากของกินที่ถ่ายไปทั้งหมดอ่ะใครชอบคลิปนี้นะคะนุกฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กด Super Thanks ด้วยนะคะคลิปหน้านุกจะพาไปที่ไหนนะรอติดตามเลยสำหรับคลิปนี้นุกขอโทษด้วยนะคะถ้าใครตั้งใจจะดูแล้วแบบ ไม่ถ่ายให้ดูได้ไม่หมดจริงๆเว้ยเออนั่นแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย